ครับสวัสดีครับวันนี้จะมีขั้นตอนการ
การครอบแก้ว
ครอบแก้วนะครับ
อันนี้เฮาสิครอบแก้วหลังฝังเข็มเฮ็ด5
ครับ
นาทีนะคะ ประมาณ5 นาที เป็นการเสริมการรักษาหลังจากการฝังเข็มนะคะ เขาจะซอยเรื่อง เสริมเรื่องระบบหมุนเวียนเลือด
อืม
ระบบน้ำเหลืองถ่ายเทของเสียในเซลล์ แล้วก็ซอยคลายกล้ามเนื้อได้ดี ลดอาการปวดได้ดี โดยหลังครอบแก้วเวลาเราถอดแก้วออกมาแล้วเนี่ย อาจจะเกิดรอยช้ำนิดหน่อย บางคนช้ำหน่อยช้ำหลายขึ้นอยู่กับอาการปวด อันนี้ก็บ่ต้องตกใจไป เดี๋ยวระยะเวลาประมาณ1 สัปดาห์รอยช้ำนั้นก็จะหายไปจนหมดนะคะ
ครับ
โดยในการครอบแก้ว แก้วเขาก็จะมีเทิงเป็นแก้วไม้ไผ่ แล้วก็เป็นแก้วสำหรับการครอบแก้วแบบนี้เป็นแก้วเลย ท่าทางของคนไข้ก็เหมาะกับอาการปวดของโรคบางเทื่อเราอาจจะเลือกใส่แก้วไม้ไผ่หรือแก้วแก้ว โดยสรรพคุณเขาบ่ได้แตกต่างกันนะคะ
ครับ
เหมือนกันเลย แค่การที่เขาใส่แก้วแก้วในบริเวณที่มันบ่ตกแตกว่าง่ายๆเพราะว่าถ้าแก้วนี่ถ้ามันบ่แน่นมันตกลงมามันก็เหมือนแก้วทั่วไปมันจะแตกเลยถ้าลองสั่งซื้อใหม่พวกนี้
อืม ครับ ครับ
เราก็จะใช้ไฟนะคะใส่เป็นไฟเนาะ แล้วก็ เอาเข้าไปในแก้ว แล้วก็ครอบลงไปในตำแหน่งที่เราต้องการเนาะ
อืม อืมมันจะ
มันก็จะดูด
ดูดเลย
แต่ว่าถ้าเราเป็นแก้วแบบเนี้ยแล้วเราบ่ได้ใส่ไฟ แล้วเราวางลงสิค่ะ มันจะไม่อยู่ มันจะหลุด
อืมครับ
การที่เราใส่ไฟเข้าไปในแก้วแล้วจังดูดเข้าไปเนี่ย เพื่อไล่อากาศในแก้ว
อืม
พอเราไล่อากาศในแก้วเสร็จ มันก็จะกลายเป็นสุญญากาศ
อืม
แล้วมันจะดูดกล้ามเนื้อขึ้นมา
อืม
เป็นแนวคิดของคนโบราณเนาะ
ครับครับ
เราก็ครอบลงไปเลยค่ะบริเวณที่เขามีอาการปวดเนาะ
อืม ฮ้อนบ่พอ
บ่
บ่ฮ้อนเด้
ร้อนบ่
บ่
บางทีเขาเห็นว่าเขาใส่ไฟนี่คนไข้จะรู้สึกว่ามันร้อนมันลวกบ่แต่คนไข้จะบ่ได้รู้สึกหยังนะคะบ่ได้รู้สึกร้อนบ่ได้รู้สึกหยังเลย
อืม อืม
แค่รู้สึกว่าแก้วมันดูดไปตามกล้ามเนื้อของเพิ่นเนาะ
อืม มันผ่อนคลายบ่ หึผ่อนคลายบ่
บ่
มันจะเหมือน feel ความรู้สึกมันจะอาจจะเหมือนคนนวดจักหน่อย
อืม อืม
มันจะเหมือนเฮาถูกนวดค่ะ
อืม
นี่เราก็สิใส่เป็นไม้ไผ่เพราะว่าบ่ให้มันตกแตกเนาะ
ถ้ากล้องพ่อมาถ่ายไปแม่งเบิ่งมันบ่มี
อืมไทยอยู่นี่แหละเดี๋ยวลง YouTube นี่แหละ
บ่มีเบิ่งบ่มีนั่นเบิ่ง บ่ใส่ภาพนิ่งเอาบ่พอ
ถ้ามันไม่แน่นมันก็สิหลุดได้แบบนี้ แล้วเรา เรียงให้เนาะ แล้วก็ต้องเลือกให้ เสร็จแล้ว
แล้ว ขอบคุณครับ